กราบเรียน ภราดา ดร.สุรกิจ ศรีสราญกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน montfort วิทยาลัย และภราดาวิทยาเทพกอม รองผู้อำนวยการโรงเรียน montfort วิทยาลัย ขออนุญาตอ่านบทกลอนในพิธีการ เพื่อมุทิตาโมทนาคุณภราดาทั้งสองท่านค่ะ การจากลาเป็นธรรมดาของชีวิต ทางศักดิ์สิทธิ์พระมอบให้ไปแสวงหา พันธกิจการรับใช้ยังตรึงตรา พร้อมกันมามุทิตาโมทนาคุณ ภราดา ดร.สุรกิจ ศรีสราญกุลวงศ์ ผู้สรรสร้างทางวิสัยทัศน์ อภิวัฒน์เทคโนโลยีมิสาบสูญ บริหารสู่ความเป็นเลิศ Smart School สร้างสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ก่อนก้าวผ่านทศวรรษที่ท้าทาย ปรับกลยุทธ์มากมายอย่างเข้มแข็ง สร้างทีมงานครูคุณภาพมาเสริมแรง ประดุจแสงส่องใจในบัดดล พัฒนาศักยภาพผู้นำตามวิถี montfort บูรณาการต่อยอดให้เกิดผล สร้างภาวะผู้นำให้ก่อเกิดแก่เยาวชน เจียระไนทุกคนเป็นอัญมณีที่งดงาม montfort 90 ปี อัญมณีล้านนา ภราดาวิทยาเทพกอม มิเกรงขาม พาเรามองย้อนอดีตของวันวาน ร่วมกล่าวขานสรรเสริญบรรพชน ผ่าวิกฤตโควิด-19 ที่ถาโถม ระดมพลสร้างมาตรการงานฝึกฝน เพื่อปลอดโรคปลอดภัยสู่มาตรฐานสากล มิขัดสนทุนเลี้ยงชีพอย่างเพียงพอ ประวัติศาสตร์ montfort จารึกไว้ ท่านทั้งสองได้อุทิศตนตามคำขอ รักรับใช้หว่านเมล็ดพันธุ์ไม่รีรอ ท่านสานต่อจิตตารมณ์สมคำปฏิญาณ บรรยากาศในโรงเรียนเปี่ยมความรัก ดุจขุมทรัพย์ความรู้คู่ขนาน คุณธรรมเลิศประจักษ์จิตมิตรเนานาน เปล่งประกายความดีงามสู่สังคม ขอขอบคุณพระพรแห่งชีวิต ได้ลิขิตภราดามาอย่างเหมาะสม กราบขอบคุณท่านด้วยใจใฝ่ชื่นชม ประนดน้อมก้มกราบมาบูชาคุณ ขอวิงวอนพระอวยพรสองภราดา มีกายามีพลังใจให้เกื้อหนุน มีพลังพิเศษ พลังล้ำเลิศ ประเสริฐเพิ่มพูน ชีวิตบริบูรณ์ พร้อมอุทิศ นิจนิรันดร์
ยิ่งยงและจงยิ่งยง มันสุริโยนำทางสว่าง